Challenge
โอ้ บ้าบอ ก็จะขนาดนั้นนะ
ถ้าพลาดปุ๊บคลิปนี้จะจบ สรุปลูกศรแรกก็พลาดแล้ว
ไม่ อืมนั่นแหละประมาณนั้นคนอย่างเราอะ
ตัดจบเลย
อัดไม่ถึงห้านาทีอะไม่ถึงสองนาที นาทีหนึ่งถึงหรือไม่แบบแบบ เอาละ ถ้าคลิปนี้เราพลาดไม่แต่เดียว เราจะแพ้ทันที และก็
ถ้าคลิปนี้เราไม่พลาดลูกศรแม้แต่ลูกศร เดี๋ยวผมจะทำการแจกเงินนะฮะทุกคน แล้วตัวเองตั้งใจให้กดผิดอันหนึ่ง
เนี่ย มาเล่น
เย้
เล่นเบลเมดของนี่ pico neo ดูสิโหมดโหมด neo ใช่ neo ระดับความยากคือ neo มา ก็ไม่ได้ยากเลยหรอกเออจริงๆอ่ะ ดูสิ ถ้าถ้าเรา พลาดก็คลิปนี้จบ